ถ้าพูดถึงความครบเครื่องคุ้มค่านะครับ ขอแนะนำเป็นรถ Benz GLC 250D AMG คันนี้นะครับ ความคุ้มค่าครบเครื่องของรถคันนี้ ก็คือได้รูปลักษณ์ที่สวยงามหรูหรา สปอร์ต อเนกประสงค์ประหยัดน้ำมันครับ ใช้ได้ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ด้วย Benz GLC 250 Diesel AMG คันนี้ ถ้าอยากเจอตัวจริงเข้ามาเจอกันได้ที่เต็นท์ TT Premium Car นะครับ คันนี้เสนอราคาในที่ 1,790,000 บาท คุ้มค่าคุ้มราคา ครบเครื่องจริง ๆ ครับ